ผมเป็นคนขี้คุก ไปสมัครงานแล้วมันไม่มีใครรับครับ
ติดตะขอนี่ก็ตัวหนึ่งบาทห้าสิบก็หาเช้ากินค่ำนั่นแหละ
น้อยใจค่ะ ที่เกิดมาไม่เหมือนคนอื่นเขา
กลัวลูกก็จะคิดว่าพ่อ ทำอาชีพต่ำ
กลัว กลัวลูกอาย ว่า ทำไมมีแม่พิการ ภาวนาไม่อยากให้ลูกคิดแบบนั้น
คือตอนนั้นน่ะบางวันน่ะไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน ต้องยืมเขาอ่ะ
แค่คนขับวิน เขาจะลำบากกับเราได้ขนาดไหน
เอ็นติดแต่ทีนี้เขาไม่ได้เรียนต่อ ก็รู้นะว่าเขาเสียดายเขาต้องออกมาเพื่อทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
เงินเดือนของคนพิการไม่ไม่มากรู้สึกผิด ต้องให้ลูกลำบาก
เพราะว่าผมกลัวเขาจะอดไม่มีจะกินนะครับ ผมนอนร้องไห้ทุกคืนว่า ยังไม่ดีพอ
อยากขอโทษเขาว่า ถ้า ถ้าเขาเป็นลูกคนอื่น เขาคงได้ดีกว่ากว่านี้นะ
เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมาก เขายอมไม่นอนเขายอมไม่กินเพื่อแบบว่า หาตังค์มาดูแลเราดูแลลูก คืออยากให้เขาดูแลตัวเอง ให้เหมือนกับที่ดูแลคนอื่น ก็อยากบอกว่าหนูรักเขาก็รักไปจนกว่าจะว่าจะไม่มีชีวิตอยู่
ทำไมขาไม่ดีแล้วไงอะเลี้ยงเรามาเขาจะไม่อายเลย ใครจะล้อว่าแม่ผมขาไม่ดีขาเป๋มั่งอะไรมั่งผมไม่เคยสนใจผมว่าแม่ผมเนี่ยสุดๆแล้ว ฮีโร่ของผมเลยอะ ผมรู้ว่าเขาเหนื่อยแต่เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยบ่นให้ผมฟัง
ไม่อยากให้แม่คิดแบบนี้เลยคิดว่าแบบว่าไปเกิดเป็นลูกคนอื่นจะดีกว่านี้ ถึงแม่จะไม่มีเงินให้แต่แบบแม่มีความรัก
ในสายตาหนูนะคะแม่หนูเก่งที่สุดเลย หนูคิดว่าเป็นลูกแม่แหละค่ะดีที่สุดแล้ว หนูไม่รู้สึกขาดอะไรแล้วค่ะที่หนูขาดก็แค่ความสุขของแม่